ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรม สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ตัวแทนสะท้อนการปฏิบัติตนของคนยุติธรรม 7 ประการ Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน Service Mind มีจิตบริการ True Equality เสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง Expert มีความเชี่ยวชาญในงาน
ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่กระทรวงยุติธรรม
ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่กระทรวงยุติธรรม FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรม ส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรม โดยสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรมนะคะวันนี้เราจะเจอกันค่ะวันศุกร์ที่31พฤษภาคมพุทธศักราช2567นะคะเราอยู่กันใน EP ที่23แล้วนะคะกับรายการที่จะมาร่วมส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรมให้เกิดขึ้นนะคะให้ชาวกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคะมีอัตลักษณ์เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะที่แสดงถึงความสุจริตจิตบริการและยึดมั่นความยุติธรรมนั่นเองค่ะในห้วงสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังค่ะเราก็จะมีวันหยุดราชการอีก1วันนะคะนั่นก็คือวันที่3มิถุนายนค่ะซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะโดยทางสำนักพระราชวังค่ะก็ได้ขอเชิญชวนประชาชนนะคะร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่3มิถุนายน 2567 ผ่านระบบออนไลน์นะคะที่เว็บไซต์หน่วยงานราชการในพระองค์ค่ะที่ www.royaloffice.th นะคะซึ่งสามารถที่จะร่วมลงนามถวายพระพรได้ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่5มิถุนายน 2567 ค่ะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปร่วมลงนามถวายพระพรได้นะคะก่อนจะไปถึงเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันวันนี้เนี่ยนะคะขออนุญาตอัปเดตในเรื่องของพยากรณ์อากาศกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มจะเห็นแดดนะ <laughs> ได้สัมผัสความร้อนของแดดกันไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะคะ ก็เลยไปเช็คสภาพอากาศจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยามาฝากกันนะคะ ซึ่ง คาดหมายอากาศนะคะในช่วง 7 วันข้างหน้านะคะ ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70% ของจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่นะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วย ส่วนหลังจากนั้นค่ะ ในช่วงวันที่ 3-5 มิถุนายนนะคะ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ค่ะ ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็การเดินทางในช่วงที่มีฝนตกน้ำท่วมในบางพื้นที่เนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังขึ้นเป็นอีกเท่าตัวเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆที่วันนี้นำมาฝากกันนะคะ ในวันศุกร์สุดสัปดาห์สิ้นเดือนแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานนะคะ เป็นวิธีในการที่จะสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจในที่ทำงาน แน่นอนว่าเราอยู่ในที่ทำงานเนี่ยมากกว่าอยู่บ้านแน่นอนนะคะ ทั้งชั่วโมงการทำงานหรือว่าวันที่เราจะต้องมาทำงานเนี่ยนะคะ เราก็มา 5 วันต่อสัปดาห์ เราจะได้หยุดพักผ่อนก็ 2 วันนะคะที่บ้านดังนั้นการดูแลสภาพจิตใจในที่ทำงานก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ วันนี้ค่ะจึงนำ 8 วิธีในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจในที่ทำงานมาฝากกันนะคะ วิธีแรกค่ะคือการมีส่วนร่วมด้วยความรอบคอบและถูกต้องนะคะ ในการทำงานค่ะแน่นอนว่าเราจะต้องมีการทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะคะการพูดหรือการแนะนำที่จริงใจแล้วก็คำนึงถึงคนอื่นๆด้วยนะคะ ก็จะเป็น ส่วนที่จะมาช่วยสร้างความปลอดภัยทางจิตใจให้เรานะคะ ถ้าเราแน่นอนว่าถ้าเราพูดดีทำดีนะคะ สิ่งที่ได้รับกลับมาก็น่าจะเป็นสิ่งดีๆนะคะ วิธีที่2ค่ะ คือไม่ต้องเร่งรีบในการแก้ไขปัญหา ลองรอฟังการเสนอวิธีแก้ปัญหาของคนอื่นๆ โดยไม่ตัดสินก่อนนะคะ รับฟังความคิดเห็นจากเพื่อนร่วมงาน จากลูกน้อง จากหัวหน้า หรือจากใครก็แล้วแต่ ลองฟังดูก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินว่ามันจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะคะ เราอาจจะนำข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของแต่ละคน คนละเล็กคนละน้อยนะคะ มาใช้ประโยชน์ด้วยกัน แล้วก็อาจจะมี วิธีในการที่จะแก้ปัญหาที่ดีที่สุดได้นะคะต่อไปค่ะคือการเอาใจใส่ไม่ใช่อัตตานะคะ เคารพต่อผู้อื่นนะคะ แล้วก็ฉลาดในการพูดไม่บงการไม่สั่งการใครๆนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วก็ให้เกียรติให้ความเคารพซึ่งกันและกันต่อไปค่ะคือการเปิดรับคำติชมจากทุกคนค่ะ ให้ feedback กันและกันนะคะ สร้างการสื่อสารที่ดีภายในทีม เพื่อที่จะนำไปสู่ประสิทธิภาพการทำงาน หรือการทำงานเป็นทีมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ การติชมการให้ feedback นะคะ ก็ควรจะเป็นความจริง ที่สื่อสารไปในเชิงบวกนะคะ หรือไม่ได้พูดในแง่ลบไปหมดนะคะ อาจจะเริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆ พฤติกรรมดีๆ ที่เขาทำดีเยี่ยมแล้วเนี่ยชื่นชมไปก่อนนะคะ แล้วอยากจะให้ปรับปรุงแก้ไขปัญหาอะไรตรงไหนเนี่ย เราก็ค่อยต่อท้ายกันไปทีหลังชมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตินะคะ คนที่ฟังก็น่าจะรู้สึกดี แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ วิธีที่ 6 ค่ะ คือสร้างความไว้ใจด้วยความโปร่งใสนะคะ มีเหตุผล มีเหตุมีผลเสมอเลยในทุกๆการกระทำนะคะ ทำงานด้วยความโปร่งใส สามารถที่จะชี้แจงให้ตรวจสอบได้อยู่เสมอนะคะ 6 ค่ะ คือการสร้างทีมที่มีวัฒนธรรมที่ดีนะคะ ไม่ใช่ทีมที่มีแต่คนเก่งนะคะ แน่นอนคนเก่งใครก็อยากได้แต่นอกจากเก่งแล้วนะคะ จะต้องดีด้วยนะคะ ดีในที่นี้ก็รวมไปถึงการมีวัฒนธรรมที่ดีด้วยนะคะ การรับฟังความคิดเห็น แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาได้ โดยที่ไม่ใช่การโจมตีกันนะคะ 7 นะคะ สร้างวัฒนธรรมที่ข้อผิดพลาดเป็นเรื่องปกติค่ะ ไม่ใช่การทำผิดพลาดเสมอนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ลองสนับสนุนในความพยายามมากกว่าการบั่นทอนด้วยการตำหนินะคะ แน่นอนว่าในการทำงานเราสามารถที่จะเกิดข้อผิดพลาดได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ ทุกๆการผิดพลาดมันคือประสบการณ์ทำให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็แก้ไขแล้วก็จะพัฒนาต่อไปนะคะ ดังนั้นหากในการทำงานเกิดข้อผิดพลาดไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงจนไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้ แต่นั่นคือประสบการณ์ที่ดีในการที่จะทำให้คุณแก้ปัญหาต่อไปนะคะ และสุดท้ายคือการสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของค่ะ มอบหมายงานหรือว่าความรับผิดชอบโดยที่ต้องมีการสนับสนุนที่เหมาะสมนะคะ ให้เขาได้แสดงความสามารถ ให้เขาได้แสดงความคิด ให้มีความรู้สึกผูกพัน แล้วก็เป็นเจ้าของกับงานกับองค์กรนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลดี กับทั้งตัวงานทั้งตัวองค์กรด้วย แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติงานด้วยนะคะ จะได้มีความภาคภูมิใจในการทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตใน องค์กรของเรา อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ และนี่คือเรื่องราวดีๆนะคะ ที่นำมาฝากกันในรายการ FINE DAY วันดีๆที่ยุติธรรมค่ะ ติดตามรับฟังรายการได้เป็นประจำนะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ ทางเสียงตามสายอาคารกระทรวงยุติธรรมนะคะ เวลา 12:45 น.จนถึง 13 น.ค่ะ หรือติดตามรับฟังย้อนหลังได้นะคะ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมนะคะแล้วก็ช่วงนี้ใน YouTube ของเรานะคะ ก็มีการเผยแพร่นะคะ คลิปวิดีโอสั้นละครสั้นที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมของเรานะคะ ส่งเข้ามาประกวดนะคะ กว่า 20 ผลงาน สามารถที่จะเข้าไปดูนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆหน่วยงานที่ส่งคลิปกันเข้ามาด้วยนะคะวันที่ 14 มิถุนายนค่ะเราจะมาตัดสินกันว่ายอดวิวของใครนะคะจะเป็นที่1นะคะใครจะเป็นผู้ชนะในกิจกรรมนี้นะคะซึ่งเราก็ส่งเสริมให้ทุกๆหน่วยงานทุกๆบุคลากรทุกคนนะคะมามีส่วนร่วมในการที่จะร่วมส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรของกระทรวงยุติธรรมร่วมกันนะคะวันนี้หมดเวลาของต้องตาแล้วค่ะติดตามรับฟังรายการได้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะเจอกันใหม่วันศุกร์หน้านะคะสำหรับวันนี้ช่วงบ่ายนี้ขอให้มีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการใช้ชีวิตและอย่าลืมอัตลักษณ์ของพวกเราชาวกระทรวงยุติธรรมด้วยนะคะสุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมวันนี้ดิฉันต้องตามมานิตาวนิชาชีวะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ ติดตามรับฟังรายการ FINE DAY วันดีๆที่ยุติธรรมได้เป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 12:45 น.ทางเสียงตามสายกระทรวงยุติธรรมและรับฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมผลิตรายการโดยสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรมสุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ตัวแทนสะท้อนการปฏิบัติตนของคนยุติธรรม 7 ประการ Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน Service Mind มีจิตบริการ True Equality เสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง Expert มีความเชี่ยวชาญในงาน ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่กระทรวงยุติธรรม
สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กรในวันนี้ขอเสนอคำว่า Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งอันเดียวกัน เราจะต้องให้ความร่วมมือและช่วยเหลือกัน รวมถึงการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์แก่กัน และสิ่งที่สำคัญก็คือการแสดงความมีน้ำใจ และให้อภัยต่อกันนะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้การทำงานของเราราบรื่น และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงานอีกด้วยค่ะ สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคนเพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว